Option Graphic นะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ลุย ไปปัง แต่เพลงตอนเริ่มเริ่ม เริ่มคลิปเปลี่ยนไป เออ เป็นเพลงความรักกันนะ
Leave me out of your crappy script.
จาก น้องวาวา ลบ มันจะยิงแล้วอ๋อมันไม่ยิง วางอาวุธอะไร วางอะไร หาวางอาวุธอะไร วางอาวุธอะไร วางเหรอ ลุก วางอะไรแล้ว ต้องแพ้ได้แล้ว หลายคลิปแล้ว หลายบอร์ดแล้ว หลายเป็นบอร์ดแล้ว ต้องแพ้ได้แล้ว ต้องมอยได้แล้ว ไอ้ปีศาจ แย่ละ โบ๊ะ ไอ้ลามอนสู้กูเหรอ ฮะ ลามอนเหรอ อ้าปากมาดิ ไอ้ลิ้นไก่ ลบ มันไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก ไม่โดน มึงอะโดน ยิงเข้าไปดิ ไอ้กระสุนปืนสั้นจนคุ้มอะ แอบ แอบก่อน หัวเราะแล้ว มันบอกว่าเราตัวเล็ก ปึ๊บ สมองแล้วไงวะ ตัวใหญ่แล้วยังไง ตัวใหญ่แล้วยังไงฮะ ไอ้กะโหลกหมา อืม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 โดนมันมั่งปะวะ ยิงลูกน้องมันก่อน ไอ้กับดักนรก อย่า อย่า อย่าคิด อย่าคิด อย่าคิด
For a moldy son of a bitch.
วิ่งติดกำแพงก็สบายแล้ว ไหน ดูหน้าหน่อยดิ ชุบชุบชุบ แอบเว้ย โผล่มา นี่ไง มันมาแดกแล้ว หลบ ง่ำ อ๋อ มันยิงกระจาย ถ้ายิงกระจายเหรอ ยิงกระจายแล้วทำไมวะ ฮะ หลบ หลบ ไม่ประมาทครั้งนั้น ไม่ประมาทแอบยิงแบบผับจี อือหือ ล็อกหลบแบบเล็กๆ อ้าปาก ไม่ได้ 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 อยู่เฉยไม่ได้ แอบไปแอบมาตรงนี้แหละ กูวิ่งอยู่อย่างเงี้ย มาเด็กมาเด็กอะเด็กอะ โดนไหม ไม่โดนหรอกแต่มึงอะโดน มึงอะต้องโดน แอบไปเรื่อยๆแอบไปเรื่อยๆไม่สนใจ เฮ้ยโดนแล้วหนึ่งที ไม่ได้ไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลย
Give it a rest already.
เก็บกระสุนปืนสั้นก่อน อุ้ยไอ้ห่าสองทีแล้วแย่แล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยมาแล้วโอ้ ทีเดียวทีเดียวทีเดียวไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะ หลบตีหลบโดดโดด ไม่ไม่ต้องหวั่นไหว เมือก มดดำ โอ้ยยา ไม่โดนหรอก นี่ไงยิงหน้ามึงเลย แฮ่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 เหรอ อะ นี่ไงแฮ่ มุดมาเดมุดมาเดสเต็ปเดิมๆมึงอ่ะมุดมาดิ เดี๋ยววะ มาอุ้ย ปลาไข่ไอ้วางไข่ ไอ้ มา นี่ไงโอ้ยโดนอะไรวะ โอ้ยโดนอะไร โดนอะไรครับ อืมเล็งมันให้ดีๆก่อน โอ้ยอุ้ย คือจะตายก็เพราะเหยียบไอ้กับดักมันเนี่ยแหละมาง่าปากมามึงอ่ะ อามาอากว้างๆ หมอฟัน เดี๋ยวเป็นหมอฟันให้มา เฮ้ย นี่ไง <laughs> มาดิอ้าดิ เฮ้ยมันมันน็อกมันน็อก มันน็อกเฮ้ยจริงๆไม่ต้องรอมันในนี่ก็ได้นี่หว่าแค่มันแบบปากมันอ้านิดเดียวก็ยิงได้เลยนี่หว่า เออ แค่ปากมันอ้านิดเดียวก็ยิงเลยดีกว่า
Watch your language, my lord. What will others think of you?
เฮ้ย ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนกูหรอก กระหน่ำไปดิ มันตายแน่คราวเนี้ย เฮ้ย โผล่มาโผล่มา โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้วแดก โดดหลบ เหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิม มาแอบที่เดิมรอดแน่ มาดิมามามาอ่าไอ ชิบหายแล้ว จากจะชนะจะแพ้เลย โอ้อะไรวะ กอดใช้ดีครับ ไม่ยอมมึงหรอก อยู่ไหน หลายคลิปแล้วไปไหนแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมากินแล้ว เฮ้ย นี่มัน เฮ้ยของเติมเลือด ไม่เอา ไม่ยอมตาย อือหือกระหน่ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดน ล่วงยัง ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนแอบ นี่ไงลามอนลามอนล้มจิ้มครั้งที่สอง มึงตายแน่คลิปเนี้ย โอ้ตายไม่มึงก็กู คิว ยู คิว ยู คิว ยู เหรอ ผมไม่ให้มึงคิวหรอก ทุกคนว่าผมจะชนะไหม อ่ะอันเนี้ยเอ้ย อืมมาในมึง กูจะชนะไหม ไม่ประมาทใดๆทั้งนั้น นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไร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 ไม่โดน มุมดีนะเนี่ยมุมดีกระสุนหมดว่ะ เอ่อ ปืนสั้นเพราะว่าเร็วดี เร็วดี และ เหลือแล้วว่ะได้แล้ว ยี่ห้านัดนี้มันตาย มันต้องตาย เฮ้ยไอ้แผนเดิมแผนเดิม นี่ไงแผนเดิม แผนเดิมเหรอ หืมหลบ มุมพอดีแผนเดิม แผนเดิมตาย เอ้ย ปากจะงอยปาก มาดิ ไถขึ้นมาเลยเฮ้ย เฮ้ยเห็น นี่ไงยิงนัดหนึ่งหลบ รอให้สงบก่อนลิติกบอก รอให้สงบ ไหนแล้ววะ มาดิ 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 วนอยู่ตรงบันไดเนี้ย ไม่โดนหรอก นี่ไง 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 โอ้ยแย่แล้ว ไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่ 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 ไม่
Shut that mouth of yours for you.
กูไม่ยอมหรอก กูไม่ยอมมึงหรอก ปึ๊บ ไม่โดน อุ้ย ชิบหาย เลือดขีดสุดท้าย กลับไปที่เดิมก่อน กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม เร็ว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 มีที่ขี้แค่อ๋อ มีที่เติมเลือด ที่เติมเลือด อย่าเพิ่งตาย ไอ้ห่า มาดูเมนบอร์ดกันครับ เอ้ย ออก ดูเมนบอร์ดกัน ตายอีกแล้ว เอ้ย ไม่ผ่านว่ะ ยากที่เป่ง ไม่ไหว ความยากระดับนี้ เมนบอร์ดนะครับ ใส่กับ ซี พี ยู Intel Gen สี่ นะ แล้วก็ ตัว บอร์ดเป็น เอช เก้า เจ็ด เอ็ม ขีด อี งานจาก ASUS นี่ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ BIOS เป็น สองเจ็ดศูนย์สอง BIOS ตัวล่าสุดแล้ว ใส่แรมได้ สี่ แถว ใส่ไปเป็น ดี ดี อาร์ สาม ทั้ง สี่ แถวครับ สภาพสวย อืม ราคาจับต้องได้ ชัดดาว และมาดู สภาพสินค้ากันว่าสวยงามขนาดไหน นะจ๊ะ ดับแล้วก็มาดูกัน ความงดงามนั้นจะขนาดไหนสำหรับบอร์ดใบนี้ ชึบชึบ ปิด เอาซิงค์ออกก่อน มีสีแดงๆด้วยสวยนะ ซิงค์ใหญ่ๆ วางยากๆ เนี่ยมันวางยากขึ้นเพราะมันใหญ่ ครับจอ ภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู เป็น สี่บวกสี่ ทำให้ดันสภาพของ ไม่ใช่ดันสภาพ ดันอะไรวะ ดันคุณภาพ ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ได้ดี ใบนี้ก็เทสกันบ่อยแล้วเนาะ รู้ศักยภาพกันดีประเทศบ่อยแล้ว NVMe M.two ใส่กับบอร์ดนี้ได้นะครับ เร็วด้วย ช่อง SATA มีให้อีก สี่ ช่องครับ ถอดไปสิ ถอดไปสิ ถอด ยู เอส บี ดี แลนดี เสียงดี ครบทุกองค์ประกอบ และสุขภาพก็ยังดูดีด้วย เสถียร หน้าตาก็ยังดูดีด้วย ค่อนข้างประทับใจใบนี้นะ ใน Gen สี่ H เก้าเจ็ด M E รุ่นนี้ แล้วก็ใบนี้ด้วย ก็ใบนี้สวย ถอด ยี่สิบสี่ พิน อืม ฝาหลังครับ เป๊ะๆ งึบ โอ้โห เป๊ะ ต่อไปตัวบอร์ดครับ ทุกอนู เช็ค ชึบ ชึบ นี่ ต่อไฟ ซี พี ยู แฟน อันนี้ชาแฟน โอ้ เมาส์คีย์บอร์ด ดี วี ไอ อาร์ จี บี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สาม ยู เอส บี สอง พอร์ตแลน พอร์ตเสียง เอช ดี เอ็ม ไอ Interface SATA หก Gigabit per sec โลโก้ ASUS สวยๆ กลมๆ สวยๆ ดูดี เป็น เซาบิด ระบายความร้อน นี่ และ jumper อยู่ตรงนี้ที่สตาร์ท เห็นไหม เล็กๆ นี่เขาจะเขียนไว้อยู่ ก็สตาร์ทตรงนี้นะครับ เอา jumper จากเคสมาเสียบ ของ SATA ดี ถ่านก็ดี ล้างถ่านสวย Accel ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง มี ยู เอส บี หน้าเคส และ Serial Number เจ็ดแปดสองสี่ เอ เอฟ เอ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง อี ศูนย์ ครับ อ่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใบนี้เสร็จแล้ว มีฝาหลังด้วย สวยงาม ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับผม ตอนปิดคลิปเดี๋ยวจะเป็นเพลงจากน้องวานะครับ เชิญรับฟังเพลงกันได้เลยครับ เดี๋ยวกดก่อน แบบสั้นๆนะ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ